มีสามสิ่งนะที่ มักจะเป็นตัว ผลักดันขับเคลื่อน ชีวิตของคนเรา รวมทั้งความเป็นไปนะของ โลกภายนอกหรือโลกรอบตัวเนี่ย นั่นคือโลภโกรธหลงนะ ซึ่งมันก็ พาผู้คนเนี่ยไปประสบกับ ความทุกข์หรือการสร้างความทุกข์ให้แก่กันและกัน โดยวนเวียนอยู่กับเรื่องนะ เสื่อมลาภ เสื่อมยศ ทีแรกก็ได้ลาภก่อนนะแล้วก็เสื่อมลาภ ได้ยศแล้วก็เสื่อมยศ สรรเสริญแล้วก็นินทาสุขและทุกข์ที่เราเรียกว่าโลกธรรมแปด มันก็คือสิ่งที่ นำพาผู้คนไป เจอความทุกข์ แล้วก็เกี่ยวข้องกันไปในทางที่ ผิดพลาดนะ สร้างความทุกข์ให้กับกันและกัน อันนี้คือสิ่งที่เรานะสามารถจะเรียนรู้ได้นะ จากหนังสือธรรมะ หรือจากพระไตรปิฎก ที่ท่านได้พรรณนาถึง กิเลสตัณหาที่นำพาผู้คน ไปสู่การแข่งแย่ง แข่งดีขับเคี่ยวกัน ที่จริงเนี่ย ความจริง ที่ผลักดันผู้คนให้ หมุนเวียน เกี่ยวข้องกันไปในทาง ที่ก่อความทุกข์เนี่ย นอกจากหนังสือธรรมะหรือว่าพระคัมภีร์หรือพระไตรปิฎกอย่างเรื่องราวในชาดกแล้วเนี่ย เราก็ยังสามารถที่จะเรียนรู้ได้นะจากนิยาย นิยายที่จำลอง ความเป็นไปของผู้คน ซึ่งมี มากหน้าหลายตา นอกจากเราจะเห็นนะ กิเลสของผู้คนนะที่ นำพามนุษย์เรามา ขับเคี่ยวกันแล้วนี่บางทีเราก็ได้เห็น สัจธรรมความจริงของชีวิตได้ อยู่ที่ว่าเราจะมองเป็นหรือเปล่านะหรืออยู่ที่ว่าเราจะ เห็นแต่ความสนุกสนาน หรือว่าเก็บเกี่ยวแต่ในสิ่งที่มันเป็นด้านลบด้านร้ายของมนุษย์ อย่าง สามก๊กเนี่ยนะเป็น จะว่าเป็นนิยายที่มัน จำลองนะ นิสัยหรือธรรมชาติหรือบางทีเราสันดานของมนุษย์ ซึ่งไม่ว่าจะผ่านมากี่พันปีนะก็ แทบจะไม่เปลี่ยนแปลงเลย เวลาเราอ่านนะ สามก๊กนี่เราจะเห็นเลยนะเรื่องของการชิงไหวชิงพริบการต่อสู้ขับเคี่ยวเพื่อ มีอำนาจ นะเพื่อสนอง กิเลสตัณหานะถูกขับเคลื่อนด้วยโลภโกรธหลง แล้วก็มีแง่มุมนะบางแง่มุมนะที่มัน ให้ข้อคิดเตือนใจเราได้ดีนะ อย่างเช่นเนี่ย อุบายที่ต่างฝ่ายนะ ต่างใช้เพื่อ ทำลายคู่ต่อสู้เนี่ย พวกมันเราได้เห็นเลยนะเขาใช้อุบายต่างๆอย่างไรบ้าง วิธีหนึ่งก็คือการ ใส่ร้ายหรือปล่อยข่าวลือ ต้องการกำจัด นะ ฝ่ายตรงข้ามนะเอาก็ มีการปล่อยข่าวนะ ใส่ร้ายว่าเนี่ย คนเนี่ย เป็น คนทรยศ ฝักใฝ่ ฝ่ายตรงข้าม หรือเป็นสายของศัตรู หรือว่ากำลังคิดการใหญ่ก่อการกำเริบจะก่อกบฏ คนที่หลงเชื่อนะ ข่าวพวกนี้เนี่ยนะ เขาก็จะหาทางกำจัด ซึ่งก็มันกลายเป็นการเข้าทาง ของฝ่ายตรงข้ามนะ อันนี้เขาเรียกว่ายืมมือ ฝ่ายตรงข้ามมากำจัดศัตรู มันใช้บ่อยเลยนะ มีวิธีการปล่อยข่าวลือกระซิบเป่าหู ใช้อุบายต่างๆเพื่อให้เกิดความเข้าใจผิด หรือว่ายุแยงเสี้ยมให้เกิดความระแวง ถึงขั้นนะ ทำร้ายกัน ประหัตประหารกัน วิธีนี้มันก็ ทำกันมานานนะแล้วก็ยังใช้ได้อยู่ในทุกวันนี้ อีกวิธีหนึ่งนะที่น่าสนใจ แทนที่จะใช้วิธี หลอกลวงอำพรางตัวเอง ในการปล่อยข่าวลือหรือใส่ร้าย กลับแสดงตัวเปิดเผยเลยนะ แสดงตัวเปิดเผย นะ ด้วยการเขียนจดหมายเนี่ย นะ ด่าหรือเยาะเย้ย วิธีนี้ขงเบ้งใช้หลายครั้งนะ แล้วก็ได้ผลด้วย อย่างตอนที่ ก๊กเล่าปี่เนี่ยกับก๊กซุนกวนนี่ร่วมมือกันเพื่อที่จะ สู้กับโจโฉเนี่ยซึ่ง ส่งกองทัพกำลังพลนับแสนนี่มาล้อมเมืองกังตังเนี่ย ขงเบ้งกับจิวยี่นะจิวยี่นี่ก็เป็นอยู่ใน เป็นคนของก๊กซุนกวนเนี่ย ก็ร่วมมือกันนะ ในการ เผากองทัพเรือของโจโฉจนกระทั่ง พินาศวายวอดนะในศึกที่เราศึกเซ็กเพกเนี่ย แต่พอกำจัด ทัพโจโฉได้นะ จิวยี่นี่ก็คิดจะหาทางนะ กำจัดเล่าปี่และคณะ แต่ไม่สำเร็จนะ ขงเบ้งรู้ทัน ขงเบ้งก็พา เล่าปี่ หนี กลับไปตั้งหลัก พอปลอดภัยแล้วเนี่ย ขงเบ้งก็เขียนจดหมายนะมาถึงจิวยี่ เริ่มแรกก็ ล้อเลียนก่อนหรือเยาะเย้ยนะ เยาะเย้ยว่าเนี่ย ขอบคุณนะที่ท่านได้ส่ง ทหารพิทักษ์ ทหาร กองสังหารเนี่ยมาพิทักษ์ พวกข้าพเจ้านะ แต่บังเอิญนะ พวกข้าพเจ้าเนี่ยนะ กลับเมืองก่อนกระทันหัน ก็เลยไม่ได้รบกวนนะ ทหารสังหารเนี่ย ของท่านนะ ข้าพเจ้านี่ขอบคุณท่านมากนะ ที่มาส่งทหารมาช่วยพิทักษ์ ก็อยากจะตอบแทนคุณของท่านนะว่าตอนนี้โจโฉเนี่ยกำลังจะ ยาตราทัพเนี่ย ไปยึดบ้านเกิดไปตีบ้านเกิดของท่าน เพราะหมายตา คนรักของท่าน โจโฉนี่เตรียมจะเชยชมคนรักของท่านแล้ว เพราะเขาเป็นคนมากๆในกาม ขอให้ท่านเตรียมตัวได้เลยนะ พอเขียนเท่านี้นะจิวยี่เนี่ยโกรธแค้นมากนะ บอกว่ากระอักเลือดเลย แล้วก็ล้มป่วย แล้วไม่นานก็ ตาย นะ สมความปรารถนาของเบ้ง ตอนหลังเนี่ย ขงเบ้งก็ใช้วิธีนี้อีกนะ กับแม่ทัพของโจโฉในชื่ออองหลง ก็อองลองนี่ก็พ่ายแพ้นะ พ่ายแพ้ทัพขงเบ้ง แต่ขงเบ้งเนี่ยไม่พอใจเท่านั้นนะ เขียนจดหมายเนี่ย ไปเยาะเย้ยอองหลงบอกว่าเนี่ย ท่านไม่น่าจะเดือดร้อนเลยนะ ในการทำศึกสงครามเพราะท่านอายุมากแล้วอายุ76ควรจะ นี่ควรเป็นเวลาพักผ่อนของท่าน ไม่ควรจะออกมารบ ยกทัพจับศึกเลยนะ ทหารเก่าจวนตาย นะอย่างท่านเนี่ยควรจะพักผ่อนมากกว่า เพราะว่ากำลังวังชาความสามารถของท่านเนี่ยมันแทบไม่เหลือแล้ว แต่ท่านก็ไม่เจียมนะสังขาร ยังพากองทัพมาสู้รบกับข้าพเจ้าพวกข้าพเจ้า นะ แล้วพวกท่านเนี่ยนะ หาได้เจียมตัวไม่ว่า มารับใช้ นะคนที่เป็นอธรรมนะคือโจโฉ ตัวท่านเองก็ใช่ย่อยนะ เป็นคนที่ตีสองหน้า เป็นคนทรยศเนรคุณต่อผู้มีพระคุณ พระเจ้าเฮียนเต้เนี่ยชุบเลี้ยงท่านมา แต่แทนที่ท่านจะมีความสำนึกในบุญคุณของพระเจ้าเฮียนเต้เนี่ยกลับฝักใฝ่โจโฉ โจโฉนี่ก็ ยึดอำนาจมาจากพระเจ้าเฮียนเต้โดยที่ท่านก็ให้ความร่วมมือ นับว่าท่านเป็นคนเนรคุณมาก แต่ท่านนี้ก็ใกล้ตายแล้วเนี่ย อีกไม่นานก็ ท่านก็ต้อง ไปปรโลกแล้ว แล้วท่านจะมองหน้าบรรพชนของท่านได้อย่างไร ในเมื่อท่านเป็นคนอกตัญญูเป็นคนที่ไม่มีธรรม รับใช้ ผู้ที่ เป็นคนเลวร้าย มารดาของท่านถ้าว่ารู้ว่าท่านเป็นผู้ประพฤติชั่วเลวทรามแบบนี้ ก็คงจะบีบคอท่านตั้งแต่ท่านยังเป็นทารกแล้ว ไม่ปล่อยให้ท่านเกิดมา แล้วก็ทำอาการกำเริบเสบสารแบบนี้ ท่านจะไปเจอหน้ามารดาของท่านได้อย่างไร ยังมีหน้าจะไปเจอมารดาสบตามารดาของท่านได้หรือในปรโลก มีทางเดียวเท่านั้นแหละคือท่านควรจะเกิดไปเป็นสุนัขมากกว่า เอาลองได้อ่านจดหมายนี่ก็โกรธมากเลยนะ หัวใจวาย ตายคาที่เลย สำเร็จประโยชน์นะของขงเบ้ง ต่อมาเนี่ยขงเบ้งก็ทำอีกนะกับแม่ทัพโจจินเนี่ย ของ ก๊กโจโฉเนี่ย โจจินเนี่ยพ่ายแพ้นะทัพขงเบ้งนะทั้งที่มีกำลังพลเนี่ยเป็นแสนนะ แต่ว่าเจอกองทัพ จำนวนหยิบมือเนี่ยของขงเบ้งเนี่ยซึ่งได้ใช้ สติปัญญาใช้ความสามารถ ทำให้น้ำท่วมทัพของโจจินเนี่ยเสียหายไปเยอะ นะ คนตายไปมาก โจจินล้มป่วยเลยนะ แต่ว่าขงเบ้งไม่พอใจเท่านั้นนะเขียนจดหมาย บางสำนวนก็ว่า ไปด่าต่อหน้าเลย ในระหว่างที่ประจันหน้ากัน บอกนี่ท่านป่วยเนี่ยนะท่านสมเนี่ยไม่ใช่เพราะพิษไข้หรอกนะ แต่เพราะท่านกลัวว่าเนี่ย ท่านจะ รอดจากการถูกตัดหัวได้อย่างไรในเมื่อพาผู้คน นับแสนมาล้มตายแบบนี้ ท่านเองเป็นคนที่ไม่มีสติปัญญาเลยนะสติปัญญาหนาทึบ ไม่รู้การศึกสงคราม ตำราพิชัยสงครามก็ไม่ได้เจนจัด แต่ที่ขึ้นมาเป็นแม่ทัพได้นี่ก็เพราะซื้อตำแหน่ง คนที่เขาเป็นแม่ทัพเนี่ยเขาต้องรู้นะอย่างรู้ฟ้าดินรู้หนทาง ทางน้ำ ทางลม ซึ่งเป็นเรื่องพื้นฐานของพิชัยสงครามแต่ท่านหามีความรู้ไม่ จึงพา ทหารล้มตายไปจำนวนมาก และทหารเหล่านี้เนี่ยก็กลด่าท่าน แต่ท่านจะได้ยินได้อย่างไรนะเพราะว่า สมองในศีรษะท่านเนี่ยมันมีเพียงแค่น้อยนิด ท่านจะรับรู้ถึงความทุกข์ของผู้คนได้อย่างไร ท่านเองไม่มีความสามารถเลยในการศึกสงคราม นะ ปัญญาหนาทึบ แม้ใครสอนก็ไม่ฟัง แม้ใครแนะนำก็ไม่เชื่อ ท่านทำการศึกสงครามพ่ายแพ้ยับเยินแบบนี้ ท่านนึกหรือไม่ว่าประวัติศาสตร์จะจารึกชื่อท่านว่าอย่างไร นะ และถ้าหากว่าท่านไปปรโลกเมื่อไหร่เนี่ย ท่านคง ไม่มีความสุขหรอกนะเพราะว่าประชาชนเนี่ยก็จะไปที่หลุมศพท่าน แล้วก็ถมน้ำลายใส่ หลุมศพท่านเนี่ย นะไม่ต่างจากน้ำที่ท่วมทับทหารของท่าน โจจินอ่านจบนะหัวใจวายเลย เพราะแค้นมากนะ ถูกเหยียดหยามแล้วก็ถูกด่า หัวใจวายตายคาที่เลย ต่อมาเนี่ยนะขงเบ้งเนี่ยทำศึกสงครามกับสุมาอี้ นะยกทัพไปแต่สุมาอี้เนี่ย ไม่ยอมออกสู้รบด้วยนะ ปิดประตูเมือง ขงเบ้งท้ายังไงก็ไม่ยอมออกมา ทำยังไงใช้วิธีเดิมเขียนจดหมาย ถึงสุมาอี้นะซึ่งเป็น อยู่ในก๊กของโจโฉเนี่ยซึ่งตอนนั้นก็ตายไปแล้ว บอกว่าเนี่ยข้าพเจ้าเนี่ยขอส่ง ชุดเสื้อผ้าสตรีมาให้ท่าน หวังว่าชุดนี้เนี่ยจะเหมาะกับตัวท่าน ธรรมดาชายชาติทหารเนี่ยเมื่อมีศึกมาประชิดเมือง ก็ย่อมออกไปต่อสู้ เมื่อมีอริมาท้าทาย นะก็ย่อมไม่นิ่งเฉย แต่การที่ท่านนิ่งเฉยเนี่ยไม่ออก มาสู้รบนะ นับว่าเสียศักดิ์ศรีมาก สมควรที่จะ สวมชุดสตรีนี้ เพราะอากัปกิริยาท่านเนี่ยมันไม่ต่างจาก ผู้หญิงนะที่กลัวแดดกลัวฝน กลัวความทุกข์ยาก รักสวยรักงาม หวังว่า ชุดสตรีเนี่ยท่านคงจะชอบ บอกว่าสุมาอี้อ่านนะหัวเราะนะ หัวเราะ ไม่มีความโกรธแค้นเลย แล้วก็ เขียนจดหมายตอบกลับไปแล้วขอบคุณขงเบ้ง นะ แล้วก็หวังว่าท่านจะมีสุขภาพแข็งแรง ปรากฏว่าแผนขงเบ้งเนี่ยไม่สำเร็จ เพราะสุมาอี้เนี่ย ไม่หลงกลไม่โกรธ กลับหัวเราะ และสุดท้ายเนี่ยขงเบ้งก็ต้อง เป็นฝ่ายปราชัยไปเองนะเพราะว่าศึกนั้นเนี่ยขงเบ้งในสุดก็ตาย แต่ยังดีนะที่กองทัพนี้ก็ยังพอที่จะเอาตัวรอดมาได้ จดหมาย4ฉบับนี้ของขงเบ้งนะ3ฉบับได้ผลนะ ไม่ว่าจิวยี่หรือว่าอองลองหรือโจจินเนี่ย อ่านแล้วนี่โกรธนะ คนหนึ่งกรากเลือดตายอีก2คนนี่หัวใจวาย แต่ทำอย่างนั้นกับสุมาอี้ไม่ได้เลยนะ เพราะอะไรเพราะสุมาอี้ฉลาด นะ ไม่หลงกล ศัตรู แล้วก็จะว่าไปก็ไม่ถือสาด้วยนะ ไม่ถือสา สิ่งที่ขงเบ้งเนี่ยนะ ทำก็คือกระตุ้นให้โกรธ นะเพราะรู้ว่าความโกรธเนี่ย มันจะกลับมาทำร้ายเจ้าของ และที่จริงทั้ง3คนนี้ก็น่าจะรู้นะว่าเนี่ยอุบายของขงเบ้งเนี่ยก็คือมายั่วให้โกรธ โดย พยายามจับจุดที่เป็นจุดอ่อนหรือเป็นจุดที่ เจ้าตัวนี้ยึดมั่นถือมั่น นะเช่นจิวยี่เนี่ยก็คิดว่าตัวเองฉลาด พอมีคนรู้ทันก็ ขงเบ้งก็ต้องการเชียร์ว่าเนี่ยฉันรู้ทันแกนะ อย่างนึงจิวยี่นี่ก็ไปยึดติดนะไปหลงรักในหญิงสาวเนี่ยพอมีใครมาแตะหญิงสาว จริงหรือเปล่าไม่รู้นะที่โจโฉเนี่ยจะเข้าไป หมายเชยชมนะคนรักของตัวเนี่ย พอที่นั้นก็โกรธนะ ก็เรียกว่าไปแตะจุดอ่อนหรือว่าสิ่งที่เจ้าตัวเนี่ยถือเป็นเรื่องสำคัญ ขณะที่อองลองนี่ก็ถือว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่มีคุณธรรมนะเป็นคนที่ มีความซื่อสัตย์สุจริตนะแต่ดันถูกด่าว่า อกตัญญูนะไม่ รู้จักบุญคุณของคน ไปคบคนชั่ว แล้วจะไปดูหน้าบรรพชนได้ยังไง คนที่ถือเรื่องนี้เนี่ยมันยิ่งโกรธนะ ส่วนอองลองเนี่ยนะ ถือว่าตัวเองเป็นคนที่ มีปัญญานะแต่ดันกลับมาหาว่าตัวเองมีสมองทึบ ปัญญาทรามเนี่ยผมโกรธมาก ลืมตัวนะลืมไปว่าเนี่ยขงเบ้งเนี่ย เขาเขียนจดหมายมาเพื่ออะไร ที่จริงถ้าฉลาดหน่อยนะอย่างสุมาอี้นี่ก็จะรู้ว่าเอ้ย นี่มันแค่อุบาย แต่ว่า สามคนเนี่ยนะพอถูกจี้จุดอ่อนเนี่ยโกรธขึ้นมาทันที และความโกรธเนี่ยมันทำร้ายใครนะมันทำร้ายตัวเอง ที่จริงคนที่ฉลาดแล้วก็มีสตินะก็ย่อมรู้นะว่า ขงเบ้งทำงี้เนี่ยนะ ก็เพื่อยุให้โกรธ ก็ไม่รู้ว่าศัตรูต้องการแบบนี้ จะไปโกรธ สมใจเขาทำไม แต่ธรรมชาติของมนุษย์ก็เป็นอย่างนี้นะ พอมีความยึดมั่นถือมั่นในอะไรบางอย่างแล้วพอมีคนมากระทบตรงนั้นเนี่ยมันก็โกรธ และเรื่องนี้มันก็ชี้เห็นนะว่าเนี่ยความโกรธเนี่ยสุดท้ายมันก็ไม่ได้ทำร้ายใครนะมันทำร้ายตัวเอง อันนี้ก็ได้เป็นข้อเตือนใจนะว่าคนเราเนี่ย เวลาใครที่ เขาไม่หวังดีกับเราหรือว่า เขามุ่งร้ายเราเนี่ย ถ้าเขามาด่าเราเนี่ยก็ไม่สมควรที่เราจะ เข้าทางเขา เพราะเขาต้องการให้เราโกรธอยู่แล้ว และทำไมเราต้องไปเข้าทางเขาในเมื่อเขาเป็นศัตรูเขาไม่ได้มุ่ง หวังหรือปรารถนาดีกับเรา แต่คนส่วนใหญ่เนี่ยนะพอศัตรูมาว่าโกรธเลย นะแล้วก็เข้าทางเขา ศัตรูเขาต้องการที่จะให้เราเนี่ยทุกข์ให้เรารุ่มร้อน หรือบางทีก็ หัวใจวายตายเนี่ย ก็ไป สนองความต้องการของเขาทำให้เขาได้สมอยาก คนที่มีสติคนที่มีปัญญาเนี่ยนะก็จะไม่หลงกลก็จะไม่ยอมปล่อยใจให้เข้าทาง ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยอย่างสุมาอี้เนี่ย หัวเราะเลยนะ ส่วนหนึ่งเพราะสุมาอี้เนี่ย ไม่ใช่แค่รู้ทันอย่างเดียวนะ แต่ว่าไม่ถือสา พอไม่ถือสาเขานะมันก็ไม่โกรธ จะมาจี้จุดยังไงฉันก็เฉยเพราะรู้ว่าเนี่ย แกต้องการให้ฉันโกรธนะแล้วฉันจะโกรธสมใจแกทำไมในเมื่อ แกเป็นผู้ที่ปรารถนาไม่เป็นผู้ที่มุ่งร้ายกับฉัน จริงๆนะ คนเราเนี่ยถ้าว่า เห็นโทษของความโกรธนะเราจะไม่ปล่อยใจ ให้จมไปในอำนาจความโกรธ เนลสันแมนเดลานี่พูดดีนะแกบอกว่า ความโกรธเนี่ยหรือความคับแค้นเนี่ยมันคือยาพิษ ที่เรากิน ด้วยหวังจะให้คนอื่นตาย <laughs> ความโกรธคือยาพิษที่เรากินเนี่ยเพื่อ หวังให้คนอื่นตาย เวลาเราโกรธเนี่ยเราก็มุ่งร้ายเราแช่งชักหักกระดูกอีกฝ่ายหนึ่ง ขอให้มึงตายขอให้มึงตกนรก แต่คนที่ตกนรกคนแรกคือใครก็คือเรานะถ้าเราโกรธ เรากินยาพิษเพื่อให้คนอื่นตายเนี่ยมัน แสดงความโง่นะ แต่คนเราพอโกรธแล้วเนี่ยมันก็ขาดปัญญาแล้ว จิวยี่ซึ่งเป็นคนที่ฉลาดมากนี่ก็อักเลือดตายเพราะแผนตื้นๆของขงเบ้ง อันนี้เพราะว่าความขาดสติ หรือไม่ได้เข้าใจนะถึงธรรมชาติของ คนที่เป็นศัตรูที่มุ่งร้าย ที่จริงถ้า ไม่ สนใจนะถ้อยคำของขงเบ้งเนี่ยอย่างที่สุมาอี้ทำเนี่ย จิวยี่คงจะมีอายุยืนนะ เช่นเดียวกับโจจินและอองลองเนี่ย แต่พอไปสนใจ อันนี้แหละคือเหตุแห่งความทุกข์แห่งความโกรธ หลวงพ่อชานั้นท่านเคย พูดกับลูกศิษย์นะเนี่ยถ้ามีคนมาว่าเราว่าเป็นหมาเนี่ย ท่านจะว่าอย่างไรลูกศิษย์คนหนึ่งบอกว่าเนี่ยเราอยู่ดีๆมาว่าเราเป็นหมา ก็ต้องโกรธสิครับ หลวงพ่อชาก็เลยบอกว่า งั้นก็แสดงว่าท่านเป็นหมาสิ อันนี้หลวงพ่อชาท่านบอกว่าท่านกำลังจะสอนว่า อย่าไปสนใจนะคำด่าว่าของเขา ถ้าเราก็หาว่าเราเป็นหมาแล้วเราไปสนใจเราก็เป็นหมา อาจารย์พุทธทาสท่านพูด แรงกันเลยท่านบอกว่าเนี่ยหมาเห่าอย่าเห่าตอบนะ เพราะถ้าเห่าตอบมันจะมีหมาเพิ่มขึ้นอีกตัวหนึ่ง มันจะไม่ได้มีหมาแค่ตัวเดียวนะมีหมาสองตัว เรื่องนี้พระเจ้านี่ท่านพระองค์ก็ทำเป็นให้ข้อคิดเตือนใจได้ดีนะ มีพราหมณ์คนหนึ่งมาตามด่าท่าน พระองค์เนี่ยเดินกลับเชตวันก็เดินตามมาด่า พระองค์ก็ไม่ตอบโต้ จนกระทั่งถึงเชตวันแล้วนะพระองค์ก็เลยนั่งสนทนาเขา ว่าเนี่ย เคยมีคนมา บ้านท่านไหมมาหาท่านที่บ้านไหม พราหมณ์คนนั้นก็บอกมีสิข้าพเจ้าไม่ใช่เป็นคน ขาดเพื่อนไม่ใช่เป็นคนสิ้นไร้ไม่ตอกมีคนมาหาข้าพเจ้าที่บ้าน อยู่เนืองๆและท่านทำอย่างไรนะข้าพเจ้าก็เอาของมาต้อนรับ พระเจ้าก็เลยถามว่าถ้าเขา ไม่รับของของท่านเนี่ย ของนั้นจะเป็นของใครนะ พราหมณ์ก็บอกก็เป็นของข้าพเจ้านะสิ พระเจ้าเลยตอบว่าเนี่ย ท่านด่าเรานะแต่เรา ไม่ด่าตอบ คำด่าทั้งหมดของท่านก็กลายเป็นของท่าน ท่านด่าท่านแต่เราไม่รับคำด่าของท่าน คำด่าทั้งหมดก็เป็นของท่านนะสิ พราหมณ์นี่อึ้งเลยนะ เพราะว่าคือว่าคำด่าเนี่ยมันจะมีผลก็ต่อเมื่อเรารับ ถ้าเราไม่รับเนี่ย หรือไม่ใส่ใจเนี่ย มันก็ ไม่มีความหมายไม่มีพิษสงเนี่ย อันนี้เป็นตัวอย่างนะที่ชี้เห็นถึงความแตกต่างระหว่างสุมาอี้กับคนอื่นนะสุมาอี้เนี่ย ถูกขงเบ้งด่ายังไง สุมาอี้ไม่รับไม่สนใจ หัวเราะเลยนะ ไม่เอามาเป็นอารมณ์นะแต่คนอื่นนี่โอ้โหเอาจริงเอาจังมาก เขาด่าว่าเป็นหมาก็ ไป รับสมอ้างว่าฉันเป็นหมาจริงๆก็เลยกรากเลือดตายหรือไม่ก็หัวใจวายตาย อันนี้ก็เป็น เป็นบทเรียนสอนใจนะ ที่บางทีมันมีพลังยิ่งกว่าหนังสือธรรมะนะเพราะว่ามันเป็นภาพที่จำลองมาจาก ธรรมชาติของมนุษย์นะ งั้นถ้าเราเจอคำด่าเนี่ย โดยเฉพาะจากคนที่มุ่งร้ายเนี่ยนะให้เรานึกถึงสุมาอี้เอาไว้ อย่าทำตัวเป็นจิวยี่หรืออองลองหรือว่าโจจินนะ ว่าถ้าทำงั้นเนี่ยเราก็โง่เท่านั้นเอง